On the left. Torpedoes on the left. Stay calm. Stay calm. Our team is killing it. We are in the lead.
นายพลเฟยรายงานตัวครับผมก็อยู่กับเกม World of Warships นะครับ เกมกองกำลังเรือรบที่สนุกและโหดสมจริงมากเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางเกมเขาก็แจกไอเทมสุดพิเศษนะครับสำหรับผู้เล่นที่ดาวน์โหลดผ่านทางลิงก์นะครับ ใช้โค้ด YUBARI นะครับ รับของรางวัลก็คือเงิน สอง ล้านเครดิตเลยนะทุกคนบัญชีพรีเมียมอีก เจ็ด วันท่าเรือเรือลาดตระเวนญี่ปุ่น tier สี่เลยนะครับ แล้วก็ผู้บัญชาการทักษะระดับ หก เลยนะ สุดท้ายคือลายพรางถึง สิบ ลายเลยนะครับ เป็นลายพรางสุดพิเศษเลยนะทุกคนห้ามพลาดดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่เฟยทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือผู้บังคับเรือของเรานะครับ เราสามารถอัพ perk หรืออัพ skill เพิ่มเติมของผู้บังคับบัญชาการเนี่ยแล้วก็สามารถเปลี่ยนผู้บัญชาการได้เลยว่าเราอยากได้คนไหนนะคะผมมีให้เลือกมากมายของแต่ละประเทศเลย ซึ่งเฟยก็ <laughs> มี <laughs> มีซานต้าด้วย โอเค ก็นั่นแหละครับ มีให้เลือกหลากหลายเลยนะทุกคน เราจะเอาซานต้ามาขับเรือก็ได้นะ ส่วน skill ตรงนี้เนี่ยครับที่เราต้องอัพนะครับผม ทางเกมเขาก็มี mark เหลืองมาให้นะ แบบแนะนำการอัพนะครับว่าสามารถอัพตาม mark เหลืองของที่ทางเกมแนะนำได้เลย หรือใครจะอัพตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะครับผมอย่างต่อไปคือชิ้นส่วนของเรือนะครับ ตรงนี้เนี่ยทางเกมเขาก็มีแนะนำมาให้อัพด้วยนะ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ ใครสะดวกอัพแบบไหนอยากใส่ตัวไหนสามารถอ่านข้อมูลแล้วก็กดคลิกใส่ไปได้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คืออาวุธของเรือนะคะผมเพื่อนๆก็สามารถอ่านข้อมูลต่างๆได้ที่ตรงนี้เลยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมี damage หรือว่ามีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับธงสัญญาณตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนอ่า buff สำหรับเรานะครับ เราก็สามารถเลือกใส่ได้ว่าเราอยากได้ buff เพิ่มตรงไหนนะ มาถ้าเราเตรียมตัวพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับผม เรือลำนี้ที่เฟยเล่นเนี่ยเป็นเรือพิฆาตนะครับ เหมาะสำหรับคนที่สายลอบฆ่านะ หรือว่าสายดักแทงนะคะผมเป็นเรือที่มีความว่องไวในตัวเอง แล้วก็พลิ้วไหวมากนะสำหรับเฟยเร็วสุดละในหมู่ทุกๆชนิดนะครับใน สี่ ชนิดนี้นะครับพลังโจมตีก็ไม่ได้น้อยหน้าเลยนะครับมีตอร์ปิโดที่แบบว่าสามารถทำลายเรือที่เกาะหนาหรือเกาะใหญ่ได้แบบว่าถ้าโดนทีเดียวก็อาจจะพังไปเลยก็ได้นะ โอ้เราเจอศัตรูแล้วครับ เพื่อนเรายิงไปแล้วตอนนี้ศัตรูน่าจะแบบพรางตัวอยู่ นี่เจอละยิงไว้นอกจากเราจะจับปืนแล้วเราก็มาจับกระบอกปืนใหญ่ของเรือได้ด้วย นี่ อันนี้มีเลยด้วยนะ
Spotted the enemy.
There isn't an achievement for a destroyed engine. Fix it, quickly.
เรือเขาลำเดียวแล้วโหหนีทันไหมนั่นเราไม่น่าจะเข้าไปทันนะครับน่าจะแบบจบเกมก่อนเพื่อนเราลุมยิงแบบลุมไม่พักเลยอ้อหอเรียบร้อยครับตาแรกเราชนะใสๆของรางวัลสำหรับการรบก็เยอะมากเลยนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยเล่นได้ง่ายๆเลยนะทุกคนแต่อาจจะต้องขยันนิดนึงในการหาเงินเพื่อเอามาซื้อเรือ up tier ไปขั้นต่อไปนะรอบที่แล้วเฟยเล่นน้องตัวนี้นะคะกิตากาเสะนะคะถ้าอ่านไม่ผิดนะของประเทศญี่ปุ่นรอบนี้เฟยก็จะเล่นเป็นเรือพิฆาตเหมือนเดิมแต่อาจจะเล่นเป็นของประเทศอื่นนะครับซึ่งเฟยเลือกเรือจากลายเรือล้วนๆเลย <laughs> ไม่ได้ดูความโหดอะไรเลยนะคะเพราะว่าลายที่มันแบบว่าสวยๆเนี่ยมันดึงดูดผู้หญิงอย่างเฟยจริงๆนะครับและรอบนี้เราไปกับน้องแบ็กบีเรือของสหรัฐแล้วกันนะครับอย่าลืมไปอัพ perk skill ของผู้การเรือนะครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนผู้การเรือก็ได้รอบนี้เฟยเป็น <laughs> นี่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 เราเป็นผู้หญิงค่ะแล้วก็ขับเรือพิฆาตเฟยแนะนำแบบว่าอัพประมาณนี้ไม่แนะนำเลยว่าใช้เป็นการว่าเฟยอัพประมาณนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถอัพได้ตามต้องการเลยเฟยจะเน้นเป็นแบบว่าการพรางตัวนะทุกคนมาครับรอบนี้ก็เป็นการยึดฐานนะ
See you at the top of the scoreboard.
เราจะไปที่ด้านหน้าเลยนะคะเพราะว่า เราอยู่กองหน้านะทุกคน
Cheat code accepted. Autopilot activated.
ก่อนรบเราก็เช็ค skill ด้านล่างต่างๆให้พร้อมนะว่ามันพร้อมใช้หรือเปล่านะครับเฮ้ยเราโดนตรวจจับครับทุกคนเรือบิน
Stealth technology activated. Where's my bug? Spotted the enemy battleship.
พี่เบิ้มมาช่วยเราแล้วนะคะ
Fix it, quickly. Bugs have been fixed.
แล้วพี่เบิ้มไปทำอะไรตรงนั้น <laughs> เรียบร้อยครับ เราไม่น่ารอดแล้ว ไม่เป็นไรครับโดยเราก็กดใหม่รอบนี้เราเป็นเรือลาดตระเวนมั่งดีกว่านะ ดูซิเราจะเหมาะกับเรือนี้หรือเปล่า
Enemy battleship ahead. Our team is killing it. We are in the lead.
ปิดไปแล้วหนึ่งลำครับผม มาลุยกันต่อ
The gamer's nightmare. Torpedoes are right on course. Gamer's nightmare. Torpedoes are right on course. Now for my next move, I enable the hydroacoustic search.
โอ้มาขนาบข้างเราแบบนี้ปล่อยตอร์ปิโดเลยแล้วกันนะครับ
They're on fire! Quick, use some cheat code to fix it! The bugs have been fixed.
เรียบร้อยไปอีกลำที่สองชนะใสๆ มาต่อกันที่เรือประจันบานเลยนะครับ เรือที่เหมาะสำหรับสายแท้งนะ เพราะว่าเลือดเยอะอึดถึกทน เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเล่นรอดหรือเปล่านะครับ
Torpedoes right on course! Quick, someone play some drift music! Our team is killing it. We are in the lead.
โอ้เรียบร้อยระเบิดไปแล้วเพื่อนเราจัดการ ลำสุดท้ายนะครับ เห็นได้เลยว่าชนะใสๆนะ
Spotter returning to the mothership.
บึ้ม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเฟยจะมาบอกข้อมูลคร่าวๆของแต่ละเรือหน้าที่ดีกว่า เป็นหน้าที่คร่าวๆของแต่ละเรือที่เฟยก็ไปศึกษามาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาบอกต่อเพื่อนๆสำหรับมือใหม่ใครที่แบบว่าอยากลองเล่น อยากแบบว่าหาว่าตัวเองชอบสายไหนนะครับ ก็เดี๋ยวฟังข้อมูลจากเฟยได้เลย เรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือพิฆาตนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบสายลอบฆ่านะคะ เหมือนที่บอกไปต้นคลิปนะ ความว่องไวนะครับ รุนแรงแล้วก็หลบหนีเร็วนะคะ ต้องเป็นเรือพิฆาตลำนี้เลยนะคะ เรือนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อเสียก็คือบางมากนะครับ คือมันเหมือน assassin อะทุกคนลอบโจมตีอะเนาะ แข็งแรงแต่ก็บอบบางนะครับ อาวุธที่แบบว่ามีพลังโจมตีมากที่สุดเลยก็คือตอร์ปิโดนะ ถ้าเป็นเรือใหญ่โดนเข้าไปจังๆนี่ต่อให้เลือดเยอะแค่ไหนก็อาจจะแบบจมไปเลยก็ได้นะครับ แต่ปืนใหญ่ที่ติดมากับเรือของเรือพิฆาตเนี่ยมันจะแบบไม่แรงมากนะทุกคน เจาะเกาะเรือใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้านะครับ ใช้แบบว่าตอดเอาแล้วกันเนาะ ใช้คำว่าตอด <laughs> เหมาะสำหรับแบบสายตอดแล้วก็หนีนะครับ หรือแบบใครที่เล็งตอร์ปิโดแม่นๆนะ ก็เล็งใส่แบบว่าเรือลำใหญ่ได้เลยนะครับผม ใครชอบสายนี้ก็มาเลือกเล่นเรือพิฆาตดูนะครับ มีให้เล่นหลากหลายประเทศเลยนะครับ เลือกได้ตามความเหมาะสมของทุกคนเลย
Fatality was that? Main turret critically damaged. There isn't an achievement for destroyed engine. Fix it, quickly. What kind of fatality was that? Main turret critically damaged. We're on fire! Quick, use some cheat code to fix it.
ต่อไปเป็นเรือลาดตระเวนนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยนะทุกคนยกเว้นปล่อยเครื่องบินนะคะ เป็นเรือที่สามารถเล่นได้แบบหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมีอัตราการยิงแล้วก็ความแม่นยำสูงมากนะครับ สามารถใช้ปืนใหญ่ยิงได้แบบต่อเนื่องเลยด้วยนะ แล้วก็นะทุกคนอันเนี้ยดีมากๆเลยก็คือมีปืนป้องกันเครื่องบินรบนะคะ เป็นกองหลังที่แบบว่าเอาง่ายๆคือดีอะตัวเนี้ยถ้าเล่นเป็นก็คือเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกข้อดีของเรือลาดตระเวนตัวนี้เนี่ยของบางชาติหรือว่าบาง tier เนี่ยมีตอร์ปิโดด้วยนะทุกคนทำให้เวลาเราแบบเจอเรือใหญ่เนี่ยก็ถ้ายิงตอร์ปิโดโดนก็คือพังไปเลยนะครับในทีเดียวเลย
Watch it. Torp's coming in from the left.
ส่วนเจ้าตัวนี้นะทุกคนเรือประจันบานหรือก็คือเรือสายแท้งนะครับมีความอึดถึกทนความแรงในการโจมตีก็คือดีมากเลยนะคะจะเป็นเรือที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเรือทุกประเภทที่มีเกราะหนาเลยนะเลือดเยอะความแรงของปืนใหญ่ยิงได้ไกลหรือแบบว่าระยะประชิดแบบแท้งก็ได้ด้วยนะครับแต่ว่าข้อเสียคือโหลดกระสุนนานมากกว่าจะโหลดได้แต่ละทีเราอาจจะแบบโดนเจาะแบบจนเลือดเรือหายไปแล้วก็ได้นะครับ เจ้าตัวนี้ทำความเร็วไวนะ แต่ว่าการหันเรือหรือแบบความคล่องตัวมันน้อยมากเลยนะครับ ใครที่อาจจะแบบเออชอบเล่นไกลๆ หรือแบบชอบดันหน้าเป็นแท้งอึดๆ ก็ลองเล่นตัวนี้ดู แต่อาจจะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรใส่เอ่อ skill เพิ่มเติมของเรือครับ ให้มันแบบว่าเหมาะสมมาเนาะของแต่ละของแต่ละรอบที่เราตั้งใจจะเล่นนะครับ ใครที่ชอบเรือประเภทนี้นะครับ ก็มาลองเล่นกันได้นะ เรือประจันบานนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่สายเฟย <laughs> เฟยเล่นไม่ได้จริงๆนะครับ เรือประเภทนี้เฟยรู้สึกว่ามันช้านะคะ ก็แบบว่ามันขัดใจวัยรุ่นอ่ะทุกคน อืม อย่างเรามันต้องซิ่งเท่านั้นนะคะผม มาลองเล่นกันได้อาจจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ เจ้าเรือตัวนี้นะ เรือชนิดสุดท้ายคือเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ เรือตัวนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับชนิดอื่นๆ ก็คือเราเนี่ยต้องขับเครื่องบินเองนะ แล้วก็เครื่องบินก็จะมีสามแบบนะคะ เป็นเครื่องบินขับไล่ เครื่องบินทิ้งระเบิด แล้วก็เครื่องบินตอร์ปิโด เจ้าเครื่องบินขับไล่อันแรกเนี่ยก็คือเอาไว้ป้องกันไอ้เจ้าเครื่องบินสองลำที่เหลือก่อนหน้านี้นะครับ เรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยคือเป็นตัวสอดแนมที่ดีมากๆเลยนะที่แบบว่าเฟยดูข้อมูลมานะคะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถกำหนดยุทธศาสตร์ในการเล่นได้จากการที่แบบว่าเรามีข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามนะคะแต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือมันจะแลกมาด้วยความบอบบางแล้วก็ตกเป็นเป้าหมายของฝั่งตรงข้ามได้ง่ายนะเพราะว่าเรือเราจะจอดอยู่เฉยๆนะคะแล้วเราต้องเป็นคนบังคับเครื่องบินซึ่ง timing ต่างๆเนี่ยเราต้องคิดแล้วก็วิเคราะห์ดีๆนะครับก่อนที่จะแบบเอาเครื่องบินขึ้นบินขึ้นไปอย่างที่เฟยเล่นไปเนี่ยคือเฟยเป็นมือใหม่นะเฟยก็อาจจะยังเล่นไม่เก่งนะครับบังคับยังไม่เก่งเท่าไหร่ก็เดี๋ยวต้องไปฝึกเล่นกันต่อใครที่อยากลองมาฝึกเล่นมือใหม่คนไหนอยากลองมาฝึกเล่นกับเฟยไปโหลดกันได้นะลิงก์ใต้คลิปนะครับทุกคน
Killing it. We are in the lead. Never give up on this quest. Our team is killing it. We are in the lead. They you know what hit 'em.
นอกจากระบบที่เราสามารถเปลี่ยนผู้บังคับการเรือหรือว่าเพิ่มชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆของเรือนะครับหรือแม้กระทั่งโบนัสเศรษฐกิจเนี่ยที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เองอย่างอิสระก็ยังมีคลังแสงนะครับสำหรับสายเติมหรือใครที่แบบว่าใจร้อนนะไม่อยากโอ้เล่นเล่นเล่นเก็บเงินนานกว่าจะได้เรือสามารถมาจัดกันได้ที่คลังแสงตรงนี้นะครับมีให้ตั้งแต่เรือยันผู้บังคับการเรือเลยนะครับนี่ใครอยากเป็นเทพทูนะก็มาจัดกันได้นะครับผมโบนัสเศรษฐกิจต่างๆเราก็สามารถใช้เงินซื้อก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งธงสัญญาณนะคะผมแล้วก็ลายพรางต่างๆของเรือนะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีระบบ quest นะครับประจำวันที่ให้เราเลือกทำเราสามารถดูได้นะครับว่าเราจะเตรียมตัวทำภารกิจยังไงก็คือนี่นะครับเขาจะบอกอย่างละเอียดเลยว่าเราต้องเล่นหรือต้องใช้เรือระดับไหนเรืออะไรบ้างนะครับสำหรับสายฟรีพวกชิ้นส่วนลายพรางหรือแบบว่าของอัพต่างๆเนี่ยเราก็สามารถมาทำ quest ประจำวันตรงนี้ได้นะครับแล้วก็อ่านข้อมูลดูว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับก็จะได้ของแลกรางวัลมาตรงนี้แต่ของเยอะมากนะทุกคนพยายามมาทำ quest ประจำวันประจำสัปดาห์กันเยอะๆนะระบบกิจกรรมต่างๆของเกมเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วก็มีมาให้เล่นเยอะมากๆเลยนะครับจากที่เฟยนั่งเล่นมาเกือบทั้งวันนะทุกคนรู้สึกชอบมากๆเลยนะคะแต่ชอบสุดๆเลยคือเจ้าเรือพิฆาตนะเพราะว่าเฟยว่าเจ้าเรือตัวนี้เนี่ยเหมาะกับเฟยแล้วนะว่องไวมากๆเข้าไปยิงยิงยิงบางทีก็ใช้ตอร์ปิโดโดนก็แรงก็ระเบิดไปเลยนะคะหนีไวด้วยมี smoke ที่แบบช่วยป้องกันตัวเองด้วยนะสามารถโหลดมาเล่นได้นะทุกคนโหลดมาเล่นกับเฟยกันเยอะๆเลยยิ่งผู้เล่นใหม่ตอนนี้เนี่ยเขาก็แจกเยอะมากๆเลยนะครับแค่เพียงใส่โค้ด YUBARI นะครับแล้วก็รับไปเลยเงินสองล้านเครดิตบัญชีพรีเมียมเจ็ดวันท่าเรือเรือลาดตระเวนญี่ปุ่น tier สี่นะครับผู้บัญชาการทักษะระดับหกแล้วก็ลายพรางเรือสุดร้อนแรงถึงสิบลายเลยนะครับโหลดมาเล่นกันเยอะมาเล่นกับเฟยกันเยอะๆนะทุกคน
Enemy cruiser sighted. Quick, all items.
Our team is killing it. We are in the lead. Quest is almost completed. Our team is close to victory. We're on fire! Quick, use some cheat code to fix it. Bugs have been fixed. There isn't an achievement.
ส่วนวันนี้นายพลเฟยก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดหัวใจให้ด้วย บ๊ายบาย